กุ้งสดจ้ะพี่น้อง ไข่ลูกจ้ะพี่น้อง กินก็ตำบักหุ่ง หยิบเลย มาจ้ะแซ่บๆ
กรอบแล้วเส้น
สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะ
สวัสดีครั บ
มือนี้ได้ตำหลวงพระบางพี่น้อง มา
นี่
ตำหลวงพระบางนะคะ
จัดเลยเลยครับเด้อพี่ดอกมาเด้อโอ้ย
ใส่กุ้งสดนำจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋ามีไข่ลูกน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
มามาครับพี่น้องครับโอ้ยเส้นคือเก่าพี่น้อง
กินโหลด ลองกินดูเขาบอกว่ามันกรึบกรึบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับเขาว่า
เทื่อแรกพี่น้อง แม่นบ่
อืม
อืม
<laughs>
จะกรอบกว่ากัน
อืม แบบ
ความแซ่บกับแซ่บกรอบพี่น้อง
เว้ยอร่อยอ่ะ เอามา มาจ้ะพี่น้องจ้า
อืม
กุ้ง
อืม
กุ้งสดจ้ะพี่น้อง ไข่ลูกเป็ด
กุ้งกับหวาน
มา
ผักขาพี่น้อง
ไข่ลูกเป็ดพี่น้อง เข้ากันอยู่เด้ ไข่ลูกกับตำหลวงพระบาง เข้า ขนมจีน
ไข่ลูกงามพี่น้อง อืม อืม
อย่างคะ
เข้ากันเลย
อืม อืม
ราดน้ำเลยพี่น้องเยี่ยมเลย
อืม อืม ค่ะ เอาเนี่ย ส่วนหลด เบิ่งไข่
<laughs>
อืม กุ้งอยู่ข้างล่าง
เหมือนบ่
นี่กุ้ง <coughs> อยู่ข้างล่าง
อืม เส้น ตำแบบเข้มข้นเข้มข้นได้พี่น้อง
อืม ขอ
อืม ครับ
ผักขาค่ะผักขา อืม
อืม มาเด้อพี่น้องครับกินน้ำกัน
อืม
กรอบดีเนาะ เพื่อนจองครับ
ไข่ลูก ไข่ลูกจ้ะพี่น้อง กินก็ตำบักหุ่ง หยิบเลย มาจ้ะแซ่บๆ อืม
กรอบแล้วเส้นตำคันทัดฟ้านแบบนี้
อืม แซ่บอ่ะ พี่น้อง มาจากแซ่บๆน้ำกัน อร่อย กรอบๆดีทุกคนจ๋า
อืม เนาะ แข็ง
อยากกินไข่ขาวดี
แบบเนาะ
ไข่
โอ้แซ่บอีหลี
เบิ่งลายไข่ งามๆเลยสดดีกว่า สดเลยดีกว่า
ครับ บ่เคยกินได้กินนะ ตำใส่ไข่ลูกเข้ากันเข้ากัน
เนาะ เข้ากันจ้ะพี่น้อง เข้ากันกับไข่ลวกเอา สดเลยไข่มันๆจ้ะ นี่ ไข่มันๆสดเลย
เป็นหยังเขาเจ้าคือเอิ้นว่าหลวงพระบาง
เอาก็มีขายอยู่หลวงพระบาง
อ๋อ
เออเพิ่นนี่ อืม อืม แบบ
สร้างทางได้พี่น้องว่า
แบบบักคัก สุดยอดจ้ะ กรุบกรุบกรอบกรอบเบียร์ว่าอร่อยดีนะคะ เส้นตำบักหุ่งแบบนี้ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บของเพิ่นเลยมันจะกรอบกรอบจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ บ่เคยกินก็ได้กินจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะก็ต้องลองกินเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ